ขนาดนี้คุณเคยเจอไหม
ก็ไม่เชยครับ
นี่ที่สุดของคุณแล้ว
ครับผม
โอ้โห
แต่เราก็ไม่ว่าครับเพราะว่าเป็นสไตล์การชกของเขาครับเราก็ต้องแก้เกมมาแล้วเราก็โทษตัวเองว่าเราทำไม่ดีด้วยอย่างเงี้ย
อืมของใครของมัน อืมคือเราอาจจะแก้มาไม่ดีพอเท่าที่ควรอะไรประมาณนี้เนาะ
ใช่ใช่ครับผม
อนาคตต่อไปอยากเจอใครพิเศษไหมครับ
ก็ แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับผมแล้วแต่คนจัดครับผม
อืม กับคุณที่คุณเคยแพ้มาเป็นไง
ก็กับรามาดานก็อยากเจอครับแต่ว่าน่าเสียดายครับเขาได้สัญญาไปแล้วเงี้ย
อืม อื
คิดว่าเจอกันยากอยู่ครับ
ม ก็คือคิดว่าเจอกันยาก
<laughs> ใช่เพราะว่าเขาไปไกลมากแล้วครับผมเราต้องไต่เต้าไปครับผม
อืม อืมคิดว่าอีกสักกี่ไฟท์ถ้าเราชนะติดติดกันเราจะถึงจะได้สัญญาไปตามล่ารามาดานอีกที
ก็ อยู่ที่การต่อยเลยครับถ้าชนะน็อกสักสามไฟต์อย่างเงี้ย
อ๋
<laughs> แต่ถ้า
อน่าจะได้
ไม่ค่อยถ้าชนะไม่ค่อยสวยก็คิดว่ายังอีกอีกอีกนานเงี้ยครับต้องชนะสวยๆคิดว่าได้ไป
ครับ
ติวครับ
แต่ก็อย่างที่เราทุกคนรู้นะครับว่าจริงๆแล้วการจัดมวยมันก็อยู่ที่ทีมงานเนาะ matchmaker คนประกบ
ครับผม ครับ
คุณก็อาจจะมีโอกาสเจอกับรามาดานได้อีกถ้าสมมุติได้เจอกับรามาดานอีกทีหนึ่งเป็นไงครับ
ครับ ก็ ต้องซ้อมหนักกว่านี้ สองถึงสามเท่าครับผมเพราะว่าต่อยทรงนี้ก็น่าจะสู้เขายากเหมือนเดิมครับผม
อืม อืม
เพราะว่าเขาเป็นมวยที่เร็วแล้วก็หนักมากครับผม
แต่ถ้ามีโอกาสเราก็อยากจะ
ถ้ามีโอกาสเราก็ต้องตั้งใจซ้อมวันนี้แล้วก็ซ้อมให้หนักกว่านี้ครับผม
โอเค
คิดว่าทำได้ครับ <laughs> เพราะว่าไฟแรกชกกันสูสีแต่ว่าพลาดไปโดนหมัดเนี่ยครับ
ครับ อืมจริงผมก็รู้สึกว่าคุณแพ้เพราะเพราะโดนหมัดอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับผม
โอเค
นะก้องชัยก้องชัยรู้ไหมตอนนี้เราขึ้นชกในลุมพินีเยอะที่สุดละตอนนี้รู้ตัวไหม
สุด
ครับผมก็มี
รู้สึก สิบห้าไฟเยอะสุด
ครับสิบห้าไฟท์ครับผม
เออลองลองพูดความรู้สึกกับ
ก็
ตอนที่ขึ้นมา
ชกมาความรู้สึกก็รู้สึกดีใจครับที่ว่าทางทีมทีมงานทางวันเขาเลือกมาชกเนี่ยครับผม ก็รู้สึกดีใจครับเพราะที่เขาเสนอรายการมาก็จะไม่ค่อยปฏิเสธครับจะแต่ว่ารับโอกาสไว้ครับผมแต่ว่า ดูว่าตัวเองพร้อมว่าจะรับ รับเสมอไอ้รับรายการตลอดครับผมครับ
โอเค
ผลงานรับโบนัสกี่ครั้งครับสิบห้าไฟต์เนี่ย
สิบห้าไฟต์รับโบนัสไปสี่ไฟต์ครับผม
อ๋อได้ได้ไปสี่ไฟต์นะครับ โอเคครับสุดท้ายนี้มีอะไรฝากบอกถึงแฟนๆมวยที่เขารอเชียร์คุณอยู่ครับ
ครับก็ ก่อนอื่นก็ต้องขอโทษแล้วไฟต์นี้ก็คิดว่าชกไม่แบบว่าไม่ค่อยเข้าตาคนดูเท่าไหร่ครับผมชกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ แล้วไฟต์หน้าผมจะพัฒไอปรับปรุงตัวเองให้ดีกว่านี้ครับผม แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจผมทุกๆไฟต์เชียร์ผมทุกๆไฟต์นะครับผมไฟต์หน้าผมจะทำให้ดีกว่านี้ครับผม
ขอบคุณมากครับก้องชัยขอบคุณ
ครับ